สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มากินแนวแซ่บๆกันอีกแล้วนะคะ ทุกคน เป็นผัดไทยนะคะ ทุกคน แล้วก็ตำบักหุ่งเผ็ดๆนะคะ ทุกคน
สวัสดีสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดแนวแซ่บๆกินกันอีกแล้วนะคะ ทุกคน ใส่กระเทียมพริกแห้งพริกสดลงไปนะคะ ทุกคน ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ทุกคน พอละเอียดดีแล้วนะคะ ทุกคนก็ใส่บักถั่วฝักยาวลงไปนะคะ ทุกคน ก็ตัดให้มันสั้นนะคะ ทุกคน ตัดไปเลยนะคะ ทุกคน เอาแบบท่อนพอดีพอดี บ่ต้องกระนะคะ ทุกคน หั่นไปเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาโขลกสักเล็กน้อยนะคะ ทุกคน บ่ต้องโขลกให้มันมุ่นปานใดนะคะ ทุกคน เอาแบบว่าพอแตกนะคะ ทุกคน ก็พอแล้วนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ทุกคน จะใส่เป็นมะเขือเทศอะไรก็ได้ มะเขือเทศราชินี มะเขือเทศ มะเขือเครือบ้านเฮานะคะ ทุกคน หรือว่าจะใส่มะเขือเทศลูกใหญ่ๆก็ได้นะคะ ทุกคน มื้อนี้มีส่ำใดใส่ส่ำนั้นค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เราก็ใส่มะนาวลงไปนะคะ ทุกคน ฝานลงไปเลยนะคะ ความเปรี้ยวแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ใส่สากนะคะ ทุบๆ บีๆ บีบักนาวนะคะ ทุกคน บีให้มันเละจักหน่อยนะคะ ทุกคน มันจะได้ออกรสชาตินะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนะคะมาปรุงรสกันเลยนะคะ ทุกคน ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ทุกคน ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยวนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ทุกคน ใส่ลงไปโลดนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่นะคะ น้ำปลาไปสัก 1 ทัพพีก็พอนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเค็มเกินค่ะ ทุกคน ใส่ลงไปนะคะ ทุกคน ตามด้วยนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ สักเล็กน้อยเหมือนกันนะคะ ทุกคน เพราะว่ามะนาวก็เปรี้ยวโพดแล้วนะคะ ทุกคน ใส่มะขามไปอีกก็เปรี้ยวเพิ่มไปอีกนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่นะคะ ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะคะ นี่เลยน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะคะ ทุกคน ซื้อมาใหม่นะคะ ทุกคน ติดใจแฮงนะคะ สั่งมาเลย 4 ขวดนะคะ ทุกคน จะได้กินได้โดนๆนะคะ ทุกคน ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกคน น้ำปลาร้าไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ทุกคน มีความนัวนะคะ ทุกคน บ่ติดเค็มนะคะ ทุกคน บ่มักเค็มเลย ก็เลยแบบว่าจะชอบยี่ห้อนี้เป็นพิเศษนะคะ ทุกคน พิกัดเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ทุกคน ผู้ใดสนใจอยากจะซื้อลองมากินเบิ่งนะคะ ทุกคน ลองเบิ่งโลด ราคาแค่หลักสิบเท่านั้นนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาคนโคเลให้เข้ากันเลยจ้า พอส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะมาใส่มะละกอสับของเราลงไปตามด้วยนะคะ ใบนะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ ทุกคน เพิ่มความกลิ่นหอมแล้วก็สีสันนะคะ ทุกคน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทุกคน เป็นตาแซ่บบักคัก น้ำลายแตกนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราเอาไปพักไว้ก่อนเนาะ เราก็จะมาผัดเส้นกันก่อนเลยนะคะ ทุกคน ผัดเส้นมื้อนี้นะคะ ทุกคน เราก็จะผัดเป็นผัดไทยนะคะ ทุกคน แบบบ่ใส่กุ้งนะคะ ทุกคน ผัดไทยแบบว่ามีอิหยังกะใส่ส่ำนั้นนะคะ ทุกคน ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ทุกคน ตามด้วยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผัดให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนจนกระเทียมมันสุกนะคะ ทุกคนเราก็จะใส่เส้นจันทร์ลงไปนะคะ ทุกคนเส้นสำหรับผัดไทยนะคะ ทุกคน เราก็จะหยุมๆลงไปนะคะ ทุกคนเอาพอประมาณบ่ต้องใส่หลายนะคะ ทุกคนเราก็จะผัดนะคะ ไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ จนเส้นมันจะสุกนะคะ ทุกคนเราก็จะค่อยปรุงรสกันอีกทีนะคะ ทุกคนเอาผัดลงไป พอเส้นมันสุกแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาเติมซอสผัดไทยที่เราทำไว้นะคะ ทุกคนผู้ใดอยากเบิ่งนะคะ ก็ไปเบิ่งคลิปหลังๆก็ได้นะคะ ทุกคนมีบอกวิธีทำซอสเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะผัดสักพักหนึ่งนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วก็จะมาเพิ่มไข่นะคะ ลงไปนะคะ ทุกคนเพิ่มไข่ลงไป2หน่วยนะคะ ทุกคนตอกลงไป2ลูกแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ไม้พายขยี้ไข่นะคะ ทุกคนขยี้จนกว่ามันจะแตกตัวแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เอามาผสมคลุกเคล้ากับเส้นจันทร์ของเรานะคะ ทุกคน พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาใส่เต้าหู้เหลืองนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นต้นหอมนะคะ ทุกคนไม่รวมใบนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่เป็นไชโป๊หวานลงไปด้วยนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ถั่วงอกลงไปนะคะ ทุกคน แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ จังหวะนี้ไม่รอช้านะคะ ทุกคนเดี๋ยวหม้อไหม้นะคะ ทุกคนค่อยๆผัดนะคะ ทุกคน พอผักสุกแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาเพิ่มกุ้งแห้งลงไปนะคะ ทุกคนสีแดงใจวายแบบนี้นะคะ ตามด้วยนะคะ ถั่วลิสงนะคะ ที่เรานะคะใช้วิธีการปั่นนะคะ ไม่ใช่วิธีการโขลกมันก็เลยมุนอุยปุยแบบนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วก็ใส่นะคะ ใบต้นหอมนะคะ ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนจะสังเกตว่ามันไม่มีใบกุยช่ายนะคะ ทุกคนก็มันไม่มีนั่นแหละทุกคนใส่ได้ใส่อะไรมีในตู้ก็ใส่ไปทำนั้นนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนผัดไทยนะคะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆนะคะ ทุกคนนี้เป็นตาแซ่บบักคักนะคะ ทุกคนนี่ส้มตำเผ็ดๆของเรานะคะ ทุกคนนี่ดูไป เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนสำหรับเมนูวันนี้นะคะ เสร็จแล้วพร้อมไปรับประทานกันเลยจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็มากินแนวแซ่บๆกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนเป็นผัดไทยนะคะ ทุกคนแล้วก็ตำบักหุ่งเผ็ดๆนะคะ ทุกคนกินเข้ากันบักคักเลยนะคะ ทุกคนลองไปทำตามกินกันได้นะจ๊ะทุกคนมาก่อนจะกินค่ะเหมือนเดิม ชงน้ำมาก่อนเลยนะคะ ทุกคน อัลฟาคลอโรฟิลพลัสตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมเวลากินข้าวเผ็ดๆนะคะ ทุกคนกินอย่างเผ็ดๆมือหนักๆนะคะ ทุกคนเราก็กินตัวนี้ช่วยนะคะ ในเรื่องระบบขับถ่ายไร้สารพิษนะคะ ทุกคน ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ทุกคนบำรุง สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนะคะ ทุกคนตัวนี้ดีมากประโยชน์หลายบักคักเลยนะคะ ทุกคนแนะนำให้ลองไปทานดูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็สิตักมาก่อนนะคะ ลงไป นี่ละลายในน้ำเย็นนะคะทุกคน ละลายในน้ำเย็นนะคะ จะทำให้สดชื่นมากขึ้น กินง่ายมากขึ้นบ่เหม็นเคี้ยวนะคะทุกคนบ่มีกลิ่นฉุนบ่มีรสชาติค่ะทุกคน รสชาติจืดๆเหมือนน้ำเปล่าปกติเลยนะคะ มา เทลงน้ำไปเพิ่มเย็นๆนะคะทุกคน ละลายเร็วค่ะทุกคนบ่ต้องทาโดนนะคะ แล้วก็จะคนให้เบิ่งค่ะ มาแล้ว เริ่มเขียวขึ้นมันบอ นี่ไง นี่กินไปเลยก่อนกินข้าวไปเลยนะคะทุกคนดักไว้ ให้สดชื่นค่ะทุกคนอะ มากินกันเลยนะคะมื้อนี้ แซ่บๆค่ะตำบักหุ่งเผ็ดๆกับผัดไทยที่บ่ใส่กุ้งนะคะทุกคนผัดไทยแบบไม่ใส่กุ้งนะคะ มาแบบ ผัดไทยกับตำบักหุ่งเข้ากันบักคัก มากินกันเลย มาค่ะ ผัดไทย กินตำบักหุ่งเผ็ดๆแล้วกินผัดไทยนะคะลงไปด้วยนะคะ มันจังบ่เผ็ดค่ะทุกคน อันนี้กินไปเรื่อยๆนะคะ ส้มตำก็จะแก้เลี่ยนผัดไทยนะคะคุณผัดไทยก็จะแก้เผ็ดส้มตำนะคะทุกคน ผัดไทยแซ่บๆค่ะทุกคน ชะอมค่ะทุกคน กินแกมไปเลย โอ้ยแซ่บแฮงค่ะทุกคน กลมกล่อมเข้ากันมาก มา คำใหญ่ตำบักหุ่ง กินต่อค่ะทุกคน มา อิ่มแล้วทุกคนพอสำนีนะคะ ทุกคนกินไม่ไหวแล้วนะคะ ทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจกันนำนะคะ ทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ทุกคนจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนไปแล้วจ้าบ๊ายบาย